วันนี้ เบนจะไปเข้าค่ายวิทย์ที่คลองหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ฝนตกและรถติดมากครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ค่ายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพ่อมาส่งลูกชายเข้าค่ายค่ะ ลูกชายตื่นเต้นดีใจมากค่ะเมื่อเช้ามาก็น้ำท่วมนิดหน่อยมาช้านิดหน่อยค่ะคุณพ่อ ใช่ใช่เดี๋ยวรีบไปธุระค่ะเดี๋ยวฝากคุณพ่อด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ๋อวันนี้ก็แม่จะตื่นเต้นมากกว่าลูกๆนิดนึงเนาะก็เป็นค่ายที่สองเนาะค่ายแรกเราเพชรบุรีอันนี้ ก็รู้สึกว่าดีนะคะ มีกิจกรรมร่วมของ เอ ซี กับมหนึ่งห้องอื่นๆค่ะ รู้สึกดีแล้วก็ คิดว่ากิจกรรมน่าจะแบบเหมาะกับลูกๆ แล้วก็สนุกสนานค่ะ อันนี้แม่เติ้ลนะ <laughs> อ่ะแม่หญิง
ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่หญิงนะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นที่มีกิจกรรมของลูกๆในช่วงปิดเทอมนี้ค่ะ อย่างน้อยๆเราก็มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆในระหว่างปิดเทอมเนี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาดามสวัสดีค่ะ ห้องเราครบแล้ว มาดามขอตัวก่อนนะคะ กลัวน้ำท่วม
อ้าวคุณแม่
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณแม่คุณแม่
ก็รู้สึกว่าเด็กๆ น่าจะสนุกและได้ประสบการณ์จากที่นี่มากๆเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่น้องเมย์นะคะ ก็หวังว่าเด็กๆคงจะได้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์จากที่นี่นะคะ ก็ดีใจค่ะที่วันนี้ได้ลูกลูกได้เข้ามาที่ในในค่ายเนี้ยค่ะค่ะ
คุณพ่อเติมเต็มนะครับ ก็ให้เด็กๆได้มีโอกาสทำกิจกรรมร่วมกันอีกครั้งนะครับ จะได้มีการปรับตัวเข้าหากัน แล้วก็รู้จักทำงานเป็นทีมนะครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกยังไงวันนี้
มาวันนี้ก็รู้สึกรู้สึกตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นกับลูกๆอะค่ะ <laughs> พ่อแม่จะตื่นเต้นมากกว่า <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีเจ้า เจ้า แม่ดาวเจ้าแม่น้องแอลมอน ได้หญิงสุเตพัฒน์เอี่ยมบำรุงเลขที่สามสิบห้าเจ้า โอ้ดีอ่ะมาถึงตอนเจ้าบรรยากาศดีดีเจ้า ดีอยากให้เด็กได้ได้ร่วมสนุก เจ้า โอ้โหได้เนี่ย เจ้า ขอบคุณเจ้า
เอ่อแปลกหูแปลกตาดีนะก็ เอ่อคน ลูกๆก็แต่ละคนก็ ท่าทางน่าจะเป็นนักวิทย์ในอนาคตได้
เห็นเด็กๆตื่นเต้นครับเฮีย
<laughs> ใช่ใช่ใช่ก็
ครับผม
รวมตัวกันน่าจะเป็นอนาคตของประเทศไทยได้
<laughs> ครับ ให้เออให้ของก็ ปกติแม่ก็ให้เป็นประจำอยู่แล้วครับ สนุกครับ ใช่ใช่ครับ กินกินกินไม่หมดครับมีเหลือไปด้วย